สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ หลังจากบรรดานักเตะทีมชาติไทยนะครับชุดแรกเข้าแคมป์ทีมชาติปรากฏว่าในการรายงานตัวในครั้งนี้ได้มีอยู่3แข้งนะครับขอถอนตัวซึ่งประกอบไปด้วยธีรศิลป์แดงดากองหน้าจาก BG ปทุมยูไนเต็ดตัดสินใจถอนตัวเนื่องจากการบาดเจ็บ ในขณะที่อีก2รายนะครับนั่นก็คือฟิลิปโรเลอร์แบ็คขวาจากราชบุรีมิตรผล และก็ธีรพลเยาะเย้ยแนวรุกจากสมุทรปราการซิตี้ไม่ได้เดินทางเข้ามารายงานตัวทำให้อากิระนิชิโนะ เห็นว่าให้ถอนตัวออกไปและก็หลังจากที่หารือร่วมกันกับทีมงานสตาฟโค้ชตัดสินใจไม่เรียกใครเข้าเพิ่มเติมอีกแล้ว เรามาฟังความในใจของธีรพลกันนะครับว่าสาเหตุทำไมต้องถอนตัวออกจากทัพช้างศึกในการลุยบอลโลกในครั้งนี้ ธีรพลเยาะเย้ยนะครับเผยความในใจถึงสาเหตุในการถอนตัวออกจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ที่ประเทศ UAE ตามช่วงเช้าวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะครับขุนพลนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กลุ่มแรกเดินทางเข้ารายงานตัวสู่แคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ที่ UAE นั้นซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 3-15 มิถุนายน ปรากฏว่ามีทั้งหมด 23 นักเตะนะครับที่เข้ามารายงานตัว โดยธีรศิลป์แดงดากองหน้าจาก BG ปทุมยูไนเต็ดตัดสินใจถอนตัวเนื่องจากการบาดเจ็บชัดเจนนะครับในขณะที่อีก2รายนะครับฟิลิปโรเลอร์แบ็คขวาจากราชบุรีมิตรผลและก็ธีรพลเยาะเย้ยแนวรุกจากสมุทรปราการซิตี้ไม่เดินทางเข้ารายงานตัวทำให้นิชิโน่นั้นได้ตัดชื่อไป ด้านธีรพลนะครับได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ถอนตัวจากทีมชาติไทยว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าผมรู้สึกที่เป็นเกียรติที่มีชื่อในการติดทีมชาติไทยและก็ภูมิใจทุกครั้งที่มีชื่อติดแต่ผมต้องขอถอนตัวในครั้งนี้เนื่องจากในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าผมเองค่อนข้างมีอาการล้ากับการลงเล่นติดต่อกันในฟุตบอลลีกอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ผมคิดว่าต้องการพักเพื่อทำให้ร่างกายพร้อมสมบูรณ์ก่อนฤดูกาลใหม่ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะผมมองว่าหากผมไปเล่นให้กับทีมชาติไทยแบบไม่พร้อมนะครับมันจะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีเพราะผมเองไม่สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายอยากขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับอย่างไรก็ดีผมหวังว่าจะมีโอกาสกลับมารับใช้ทีมชาติไทยในอนาคตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับนี่คือสิ่งที่ธีรพลได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาอีกรายนะครับด้านของฟิลิปนะครับเหตุผลที่ถอนตัวของทัพช้างศึกนะครับ ซึ่งแบ็คขวาจากราชบุรีมิตรผลนะครับ FC เผยสาเหตุที่ถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดเตรียมลงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า โดยฟิลิปโรเลอร์นะครับยิงไปทั้งหมด 14 ประตูกลายเป็นนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดในศึกโตโยต้าไทยลีกเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้อากิระนิชิโนะเรียกไปติดทีมชาติไทยชุดเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลโลก แต่หลังจากทีมชาติไทยชุดใหญ่กลุ่มแรกนะครับเดินทางมาเข้าแคมป์ด้วยจำนวน 23 ผู้เล่นกลับไม่มีชื่อของโรเลอร์ซึ่งเจ้าตัวนั้นชี้แจงเหตุผลที่ถอนตัว ออกไปเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้ต้องบินไปรักษาอาการบาดเจ็บที่ประเทศเยอรมนีนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับสุดดีใจที่มีชื่อติดโผทีมชาติไทยนะครับพร้อมตั้งเป้าคว้าโอกาสอีกครั้งที่สำคัญไปการไปเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้ดีที่สุด หลังจากที่เจ้าเบียวนะครับณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับศูนย์หน้าอนาคตไกลวัย 23 ปีโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดโดยยิงไปทั้งหมด 12 ประตูในศึกไทยลีกแล้วก็อีก 2 ประตูในฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอครับถือเป็นดาวซัลโวชาวไทยที่ทำประตูมากที่สุดในทัพแข้งเทพ ด้วยฟอร์มที่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ผลงานเข้าตาอากิระนิชิโนะได้มายนโฉมฝีเท้าที่สนามทรูสเตเดียมอยู่บ่อยครั้งจึงได้เรียกเจ้าเบียวเนี่ยมาร่วมทัพ ทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกผมดีใจมากๆนะครับที่ได้มีชื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยซึ่งมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่ยังวัยเด็ก รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เข้าร่วมกับพี่ๆที่อยู่ในระดับสูงผมจะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างที่รับจากการถ่ายทอดจากโค้ชอากิระนิชิโนะให้ได้มากที่สุด ครั้งนี้ผมมีโอกาสผมก็อยากที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้เพื่อตอบแทนโค้ชที่มั่นใจในตัวผมผมอยากขอบคุณทรูแบงคอกยูไนเต็ดและก็แฟนบอลที่คอยให้กำลังใจผมจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ณัฐวุฒิสุขสุ่มได้เผยความในใจออกมานะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับลำพูนวอริเออร์นะครับเปิดตัวมิดฟิลด์ วัยเบญจเพสของระนองยูไนเต็ดมาร่วมทีม ลำพูนวอริเออร์แชมป์ไทยลีก 3 นะครับฤดูกาลที่ผ่านมาทำการคว้าตัวนภัสดีประเสริฐ กองกลางจากแกรนด์อนามันระนองยูไนเต็ดมาร่วมทีม ดาวเตะรายนี้เคยผ่านฝีเท้ากับลิเวอร์พูลทีมดังจากอังกฤษ แล้วก็ผ่านการเล่นให้กับหลายทีมในไทยไม่ว่าจะเป็นโอสถสภาราชบุรีมิตรผล FC ชัยนาทฮอนบินระยอง FC ล่าสุดนะครับแกรนด์อนามันระนองยูไนเต็ดซึ่งเขาเองเนี่ยลงเล่นถึง 23 เกมด้วยกันนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ ราชประชาประกาศคว้าอนุพันธ์เกิดสมพงษ์นะครับเสริมแดนกลาง สโมสรราชประชา FC นะครับประกาศคว้าตัวอนุพันธ์เกิดสมพงษ์กองกลางวัย 26 ปีจากขอนแก่น FC เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยอนุพันธ์เกิดสมพงษ์นะครับนับเป็นนักเตะรายที่ 8 นะครับที่เข้ามาร่วมทัพในฤดูกาลนี้ โดยอนุพันธ์เกิดสมพงษ์ได้กล่าวถึงการย้ายทีมมาร่วมทัพตราชดาว่ารู้สึกดีใจมากครับที่ได้ย้ายมาร่วมทีมราชประชาซึ่งเป็นทีมที่มีตำนานและก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของฟุตบอลไทย โดยผมได้ย้ายมาจากขอนแก่น FC นะครับทีมที่ผมอยู่นั่นตั้งนานเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพ อีกมุมหนึ่งก็คือการพิสูจน์ตัวเองและการเติบโตในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของผม แน่นอนว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดพยายามช่วยทีมให้ได้ เมื่อมีโอกาสได้ลงสนามเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ให้ได้ครับ สำหรับอนุพันธ์เกิดสมพงษ์นะครับกองกลางวัย 26 ปีรายนี้เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในวัย 19 ปีกับขอนแก่น FC ตั้งแต่ปี 2013 จากนั้นได้รับใช้ทัพเดอะทีเร็กมาอย่างยาวนานถึง 8 ฤดูกาล โดยในฤดูกาล 2020-21 นี้นะครับ เคยผ่านลงเล่นให้กับขอนแก่น FC ไปทั้งหมด 29 นัดรวมทุกรายการก่อนที่ย้ายมาร่วมทัพตราชดาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไทยลีก 2 ฤดูกาล 2021-22 นี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ มีรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับว่ายานิกบอลลี่กองหน้าจากถิ่นคลองเตยการท่าเรือ FC เตรียมเก็บเสื้อผ้าขึ้นไปปล่อยกับทางทีมเมืองเหนือในเร็วๆนี้ หลังทั้งสองฝ่ายนะครับพูดคุยสัญญากันแบบลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอเพียงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง สำหรับยานิกโบลี่นะครับเติบโตมาจากคานามิของปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2007-2010 แล้วก็ถูกปล่อยให้กับเลออัฟยืมตัวก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมกับหลายสโมสรนะครับ จากนั้นในปี 2017 นะครับมีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในเอเชียกับ ตาเหลียน อี้ฝั่งนะครับน้องใหม่ในศึกไซนีสซูเปอร์ลีกแล้วก็ย้ายไปเล่นให้กับโคโลราโดราปิสที่สหรัฐอเมริกาก่อนย้ายมาเล่นให้กับไทยที่สโมสรราชบุรีมิตรผล FC ในปี 2019-20 ลงเล่นไปทั้งหมด 38 นัดยิงรวม 22 ประตูในช่วงเลกที่ 2 นะครับของฤดูกาล 2020 ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมการท่าเรือ FC แล้วก็ลงช่วยทีมในไทยลีกนะครับทั้งหมด 29 นัดยิงไป 12 ประตูนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกนักเตะนะฮะที่กำลังจับตามองพอสมควรนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ